ใจละสังขาร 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 ทำไมใจต้องละสังขาร เพราะว่าสังขารนั้น ชอบพาไป เกิดตายใน ภพ ในกาม ต่างๆทั้งกามภพ ไปเกิดไปตาย ปรุงแต่งเป็น กุศลบ้างอกุศลบ้าง เมื่อใจรู้เท่าทันกุศลที่เป็นความสุขและอกุศลที่เป็นความทุกข์ แต่ทั้งสุขและทุกข์ของสังขารนั้น ก็คือเหรียญสองด้าน ก็คือมีความไม่เที่ยง มีความเกิดดับแล้วไม่เที่ยง มีความเป็นทุกข์ที่ทนได้ยากที่เรียกว่าทุกขัง และความเป็นอนัตตาคือสุขเป่าทุกข์เป่า ไม่ได้เป็นสุขอมตะหรือทุกข์อมตะ ไม่เป็นที่พึ่งนะครับเป็นของเล่นของชั่วคราว ไม่น่ายินดีไม่น่าเพลินไม่น่าพอใจไม่น่ารักไม่น่าลุ่มหลงไม่น่าสนุก ซึ่งสังขารที่ใจละสังขารก็เพราะเหตุนี้ เพราะว่ามีสิ่งที่ดีกว่าสังขารก็คือนิพพานคือความว่างสุญญตา นะครับ เมื่อเราสละสังขารได้นะใช้ใจละสังขาร เพราะสังขารนั้นไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไม่ใช่ตัวของเรา เป็นเพียงอารมณ์ ที่น่าปรารถนาและไม่น่าปรารถนาที่ เอาไว้หลอกปุถุชน นะครับที่ยังมีอวิชชา ให้ปรุงแต่งเพลิดเพลินหมกมุ่นผูกพันยึดติดยึดถือยึดมั่น ในบุญในกรรมในสุขในทุกข์ในความพอใจไม่พอใจความยินดียินร้ายในสังขาร ซึ่งธรรมชาติของสังขารนั้นก็ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาอยู่แล้ว ท่านก็เลยให้เรานั้นสละนั้นละ คลาย นะครับทิ้ง ซึ่งสังขาร ก็ใจนี่แหละนะครับใจที่มี วิชา นะครับมีวิชาแล้วก็จะละสังขารได้คือรู้เท่าทันความเป็นจริงเห็นแจ้งรู้แจ้ง นะครับรู้แจ้งอยู่ในใจว่าที่หลง ไม่รู้ไม่แจ้งไม่ชัด ที่เที่ยวปรุงแต่งไปเรื่อย ทั้งกุศลบ้างอกุศลบ้าง เวียนว่ายตายเกิดสร้างภพ ในสร้างกามไม่จบไม่สิ้น หรือว่าแสวงหาพรหมจรรย์ไม่จบไม่สิ้น ทุกภพทุกชาติ ทีนี้เมื่อเรารู้เท่าทันรู้แจ้งแก่ใจรู้แจ้งใจแล้วว่า หยุดแสวงหาพรหมจรรย์หยุดแสวงหากาม หยุดแสวงหาภพซะ นะครับก็นิพพาน คือว่าง ก็เลย ใจละสังขารซะไม่ต้อง แสวงหาอะไรให้เป็นอะไรอีก ก็จบพรหมจรรย์จบกาม นะ จบภพจบชาติกันนะครับ เพราะถ้าเราไม่จบมันก็จะ ไปเรื่อยนะครับเราต้องลดต้องละต้องเลิกนะครับต้องสลัดสละละคลาย ใจก็เลยละ ขาด ซึ่งภพ ละขาดซึ่งกาม ละขาดซึ่งการแสวงหาพรหมจรรย์ ใจละนะครับใจละสังขารเพราะสิ่งเหล่านี้เป็นสังขารทั้งหมด สังสารสังขารเป็นเหตุให้เกิดทุกข์นั่นเองนะครับก็เลยละเหตุให้เกิดทุกข์นะครับใจละสังขารได้ ก็ไม่ต้องอุปทาน นะครับไม่ต้องปรุงแต่ง ไม่ต้อง พอใจไม่พอใจไม่ต้องยินดียินร้าย ไม่ต้องหวั่นไหว ไม่ต้องร่วมทุกข์ร่วมสุขไม่ต้อง เป็นภาระเป็นปัญหาเป็นกังวลกับสังขาร นะครับ เพราะว่าไม่รู้มันจะเอาหัวเอาก้อยแต่ละสังขารที่ปรุงขึ้นมานะครับดีร้ายประการใดก็เอาแน่ไม่ได้ นะครับ มันแล้วแต่ อารมณ์แล้วแต่ สังขารจะปรุงแต่งไปในกุศลอกุศลกำหนัดบ้างขัดเคืองบ้างลุ่มหลงบ้างมัวเมาบ้าง น่าปรารถนาไม่น่าปรารถนาบ้าง ซึ่งก็เป็น ทุกข์หมดเป็นภาระเป็นปัญหาเป็นเรื่องหมด ก็เลยสรุปซะเลยว่า ใจละสังขาร เมื่อใจละสังขารแล้ว นะครับนิพพานก็รองรับก็คือว่าง นะครับว่างเย็น นะครับดับสงบเงียบวิเวก ใจก็สะอาดบริสุทธิ์ทันทีนะครับ